เมื่อตำรวจสายสืบพยายามตามจับหัวหน้ามาเฟีย เขาตามเฝ้าเช้าเฝ้าเย็นจนในที่สุด เขาดันตกหลุมรักเมียมาเฟียเข้าให้ เรื่องราวจะจบลงอย่างไร ติดตามรับชมการสปอยได้ใน The Shameless สืบเสน่หา ท้าฆาตกรรม ถ้าพร้อมแล้วขอคนละหนึ่งไลค์แล้วไปฟังคลิปสปอยกันได้เลยค่ะ จองแจกรนายตำรวจสายสืบที่มุ่งมั่นในการทำงานของเขา เขาได้รับมอบหมายให้ล่าตัวปักจงกิว หัวหน้ามาเฟียตัวฉกาจที่ไม่รู้ว่าตอนนี้นั้นไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ตำรวจรู้เพียงแค่ที่อยู่ของคิมเฮคยอง เมียของปักจงกิวเท่านั้น จึงได้พยายามตามสืบจากเธอ หลังจากแอบตามรอยเฮคยองอยู่หลายวัน ตำรวจก็คิดว่าเฮคยองนั้นแอบนัดพบกับปักจงกิว แต่เมื่อตำรวจบุกไปที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งก็ต้องคว้าน้ำเหลว เพราะไม่เจอตัวปักจงกิว แต่กลับเจอผู้ชายคนอื่น จงแจกรตำรวจสายสืบพระเอกของเรื่องค่ะ เขาเลยต้องตามสืบควานหาตัวจงกิวให้ได้ โดยเขาให้พวกนกรู้แถวนั้นไปสืบว่า ใครบ้างที่พอจะรู้ข้อมูลของปักจงกิว แล้วพระเอกก็ได้ข้อมูลว่าปักจงกิวนั้นเคยติดต่อกับผู้จัดการลีบริษัทเจโฮลดิ้ง เขาจึงตามไปคาดคั้นเอาข้อมูล พระเอกมันก็โหดและแถมกวนตีนไม่น้อย เขารู้ดีว่าผู้จัดการลีนั้นคงไม่บอกง่ายๆ ก็เลยต้องเล่นงานขู่กันสักหน่อย และก็ได้ข้อมูลมาว่าปักจงกิวนั้นไปโกงเงินบริษัทเจมา และทางรองประธานบริษัทเจโฮลดิ้งก็หวังให้ตำรวจนั้นรวบตัวมันให้ได้ไม่ว่าจะใช้วิธีไหน ยอมถึงขั้นติดสินบนตำรวจ และผู้จัดการลียังได้บอกอีกว่าปักจงกิวนั้นตอนนี้ไปหลบที่บาร์ที่ชื่อว่ามาเก๊าในย่านของชองดำ และยังได้นัดเจอกับเฮคยองอีก เมื่อได้ข้อมูลมาพระเอกจึงรีบสะกดรอยตามเฮคยอง และได้พบว่าเธอนั้นกำลังทำงาน โดยออกไปเชิญชวนให้คนมาเที่ยวที่บาร์มาเก๊า พระเอกได้แอบเข้าไปในห้องเช่าของเฮคยอง และได้ติดเครื่องดักฟังไว้ ต่อมาบริษัทเจโฮลดิ้งก็ส่งพ่อบุญธรรมของพระเอกที่เคยเป็นอดีตตำรวจมาก่อน ให้มาช่วยเกลี้ยกล่อมพระเอก ให้ทำงานให้กับบริษัทเจ โดยต้องจับปักจงกิวให้ได้ ไม่ว่าจะใช้วิธีไหน และทางบริษัทเจยังได้ให้เงินพระเอกด้วย โดยโอนเงินให้พระเอกผ่านทางเมียเก่าของพระเอก ซึ่งพระเอกนั้นก็หัวเสียมาก เพราะเขาเป็นตำรวจที่อยากทำงานทุกอย่างด้วยความถูกต้อง ไม่ใช่ทำงานเพราะได้รับเงินว่าจ้างจากใคร แล้วการตามติดชีวิตของเฮคยองก็ได้ผล เมื่อคืนหนึ่งปาร์คจงกิวได้แอบมาหาเมียของเขา เมื่อพระเอกได้ฟังเสียงที่ติดจากเครื่องดักฟังไว้ เขาจึงรีบไปที่ห้องของเฮคยอง และได้เจอปาร์คจงกิวนอนหลับอยู่ เมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็ช็อกตาตั้งที่เห็นพระเอกนั้นเอาปืนจ่อ พระเอกก็ส่งซิกให้เงียบๆเพื่อจะได้ไม่ทำให้เฮคยองที่นอนอยู่ตื่น พระเอกก็ขู่ให้ปาร์คจงกิวนั้นอย่าตุกติก และบังคับให้เขากระโดดลงจากหน้าต่างห้อง พระเอกก็ชะล่าใจเห็นปาร์คจงกิวกระโดดลงไปและนอนเจ็บอยู่ แต่เมื่อเขารีบลงไปดูกลับไม่เจอปาร์คจงกิวอยู่ที่นั่น เขาได้ไปหาตรงที่จอดรถ เมื่อพระเอกเผลอปาร์คจงกิวก็เข้ามาซัดพระเอกเขาให้ ทั้งคู่ต่อสู้กันอยู่พักนึง แต่ดูเหมือนว่าพระเอกนั้นจะสู้ชั้นเชิงการต่อสู้ของปาร์คจงกิวไม่ได้ และก็พลาดท่าโดนปาร์คจงกิวเอาปืนมาจ่อ สุดท้ายปาร์คจงกิวก็หนีไปได้ พระเอกไม่ได้กะจะจับตายปาร์คจงกิว เขาอยากทำทุกอย่างตามกฎหมาย จึงได้เอาเงินไปคืนผู้จัดการลีและบอกว่าอย่ามายุ่งกับเขาอีก ต่อมาพระเอกก็ไปหาอดีตนักโทษคนหนึ่งที่เคยติดคุก และรู้จักกับปาร์คจงกิว ตอนนี้เขาเป็นคนคุมบาร์มาเก๊า บาร์ที่เฮคยองนั้นดูแลอยู่ เลยให้เขาพาไปพบเฮคยอง พระเอกแนะนำตัวว่าเขาชื่อลียองจุน จะมาเป็นผู้จัดการคนใหม่ของบาร์นี้ และได้บอกกับเฮคยองว่าเขาเป็นเพื่อนของปาร์คจงกิวด้วย เคยทำงานที่เดียวกันมาก่อน พระเอกก็ทำทีไปตีสนิทกับเฮคยอง ถามเรื่องของปาร์คจงกิว แต่ดูเหมือนเฮคยองนั้นเธอก็ดูออกว่าพระเอกโกหกเธอ เพราะถ้าสนิทกันจริงทำไมถึงไม่รู้เรื่องเขา และยังมาถามเรื่องของเขากับเธออีก และได้บอกกับพระเอกว่าปาร์คจงกิวนั้นไม่เคยมีเพื่อนสนิท ไม่มีพี่น้อง เพราะเขากลัวการถูกหักหลังที่สุด เมื่อพูดยังไงเฮคยองก็ไม่ยอมเชื่อ พระเอกเลยงัดรอยแผลเป็นขึ้นมาโชว์ว่านี่เป็นฝีมือของปาร์คจงกิวทำร้ายเขาตอนที่อยู่ในคุกด้วยกัน แต่เฮคยองก็บอกว่าเธอเองก็ไม่รู้ว่าปาร์คจงกิวอยู่ที่ไหนเหมือนกัน พระเอกก็มาดักเจอเฮคยองอยู่ตลอด ซึ่งเธอก็รู้ว่าพระเอกโกหกเธอทุกเรื่อง ทั้งเรื่องแผลเป็น เรื่องที่ทำงานเก่า แต่พระเอกก็ยังไม่ลดละความพยายาม ยังคงตามติดชีวิตของเฮคยอง และยังได้บอกกับเฮคยองว่าปาร์คจุงกิวอยู่ที่บ่อนที่นำดง ดูเหมือนเขาจะเล่นเสียเงินไปเยอะ แถมยังเอาบาร์ของเฮคยองนั้นไปค้ำประกันอีก เขาคงถังแตกแล้วล่ะ และอีกไม่นานก็คงจะกลับมาหาเธอ เฮคยองเลยถามว่าพระเอกนั้นไปเอาเรื่องนี้มาจากไหน พระเอกก็บอกว่าเขามีนกรู้คอยสืบเรื่องให้ ต่อมาผู้จัดการลีก็มาหาเฮคยองเพื่อคาดคั้นถามว่าปาร์คจุนกิวอยู่ที่ไหน ซึ่งเฮคยองก็ไม่ยอมบอกอะไร แถมเขายังดูถูกเฮคยองว่า คงมีดีที่สามารถอาขาให้ผู้ชายอยู่ตลอด แม้แต่รองประธานบริษัทเจก็ยังหลงเธอ แต่เธอนั้นก็โง่มากที่ดันไปจมปักอยู่กับปาร์คจงกิว และผู้จัดการลียังทวงเงินที่เฮคยองติดหนี้เขาด้วย พระเอกที่แอบฟังอยู่ก็รู้สึกสงสารเฮคยองมาก เลยบอกกับคนคุมบาร์มาเก๊าไปว่าให้ปล่อยข่าวลือว่าเขาได้เงินจากโต๊ะพนันจำนวนมาก พระเอกก็คอยตามเฮคยองทำงาน โดยเขาขับรถให้เธอ วันหนึ่ง เฮคยองก็แต่งตัวสวยเพื่อเอาแจกันไปขายให้กับคุณคิม แต่ดูเหมือนอีตาคุณคิมคนนี้ก็เล่นแง่จะขอมีอะไรกับเฮคยองท่าเดียว จนพระเอกทนฟังไม่ไหวเกือบมีเรื่องด้วย แล้วเฮคยองก็บอกว่าเธอคือมาดามคิม เธอเป็นหนี้ไม่มีอะไรจะเสีย แล้วก็บอกให้คุณคิมนั้นรับแจกันไว้แล้วเอาเงินให้เธอ ต่อมาเฮคยองก็เอาต่างหูที่เธอรักไปขายเพื่อเอาเงินมาใช้หนี้ เมื่อพระเอกเห็นเขาก็รู้สึกสงสารเธอ และยังได้ถามด้วยความเห็นใจว่าจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ เฮคยองก็บอกว่าคงต้องหายืมไปเรื่อยๆ ต่อมาพระเอกก็ไปหาหัวหน้าทีมสืบสวน ซึ่งทำให้เขาได้รู้ว่า หัวหน้านั้นคิดจะจับเฮคยอง โดยบังคับให้เธอพูดและล่อให้ปักจุนกิวออกมา และได้เตือนพระเอกว่าอย่าหลงรักเฮคยองเด็ดขาด เมื่อเฮคยองเอาเงินไปคืนเจ้าหนี้ก็บังเอิญได้พบกับผู้จัดการลีที่มาพูดจาดูถูกเธอและทวงหนี้พระเอกที่ได้ฟังอยู่ก็ออกโรงพูดจาปกป้องเฮคยองจนโดนผู้จัดการลีนั้นเล่นงาน เฮคยองก็เลยต้องรีบพาพระเอกออกมา ผู้จัดการลีจึงโทรหาหัวหน้าของพระเอกให้ออกโรงจัดการเรื่องเฮคยองเองเพราะดูเหมือนพระเอกนั้นจะทำงานไม่ได้เรื่องซะแล้วต่อมาพระเอกก็มาซื้อต่างหูให้เฮคยองเขาเลือกแบบเดิมคล้ายกับอันที่เธอขายไป วันหนึ่งผู้จัดการลีก็นัดเฮคยองมาเจอและได้ถามถึงเรื่องปาร์คจงกิววันนี้เขาพาหัวหน้าของพระเอกมาด้วย แต่เฮคยองก็ยังคงปากแข็งและบอกกับผู้จัดการลีว่าอย่ามาเอาเปรียบเธอ ไม่งั้นเธอจะโทรบอกรองประธานบริษัทเจผู้จัดการลีก็กลัวมากแล้วก็โมโหตบหน้าของเฮคยองหัวหน้านักสืบก็บอกว่าเขาไม่สนว่าผู้จัดการลีกับเฮคยองนั้นจะมีปัญหาอะไรกันเขาแค่สนว่าจะจับปาร์คจงกิวให้ได้และอยากรู้ว่าตอนนี้ปาร์คจงกิวอยู่ที่ไหนเพราะเขาตามตัวมันมาสองปีแล้วอยากจบคดีนี้สักทีเขาเลยเอายาปลุกเสกมาใช้กับเฮคยองหวังบังคับให้เธอนั้นบอกที่ซ่อนของปาร์คจงกิวพระเอกที่แอบตามเฮคยองมาก็ได้เห็นจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมว่าเฮคยองนั้นเข้าไปในห้องจึงได้โทรบอกหัวหน้าว่าการลักพาตัวมันผิดกฎหมายถ้าเขาเข้าไปเจอว่าหัวหน้าจับเฮคยองมาและใช้ยากับเธอเขาจะจับหัวหน้าและบอกว่าเขาจะจัดการเรื่องของปาร์คจุนกิวเองให้หัวหน้าทำมันให้ถูกต้องโดยพาเฮคยองไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจหัวหน้าก็เลยทำตามที่พระเอกบอกหลังจากนั้นพระเอกก็เข้าไปเอาเรื่องผู้จัดการลีเขาต่อยไม่ยั้งและบอกว่าจนกว่าเขาจะหาปาร์คจุนกิวเจออย่ามายุ่งกับเฮคยองอีกเฮคยองก็ยังคงปากแข็งไม่บอกอะไรกับตำรวจตำรวจจึงต้องปล่อยตัวไป ต่อมาปาร์คจุนกิวก็แอบมาพบกับเฮคยองเขาบอกว่ากำลังเตรียมตัวทำงานใหญ่กับแก๊งเซี่ยงไฮ้หลังจากนั้นจะพาเธอหนีไปอยู่ด้วยกันแต่ตอนนี้เขาต้องใช้เงินสามสิบห้าล้านวอนอยากให้เธอนั้นช่วยหาเงินจำนวนนี้ให้หน่อย และเตือนเธอว่าอย่าหักหลังเขาเฮคยองก็รับปากว่าเธอจะไม่ทำและได้บอกว่าตอนนี้เธอทำงานกับลียองจุนและได้ถามว่ารู้จักเขาไหมปาร์คจงกิวก็บอกว่ารู้จักและเตือนว่าให้อยู่ห่างๆมันไว้ไอ้หมอนี่มันบ้าเฮคยองยังได้บอกว่าลียองจุนนั้นได้เงินจำนวนมากจากโต๊ะพนันปาร์คจงกิวก็เลยบอกให้เฮคยองไปหลอกเอาเงินจากลียองจุนเพราะไอ้หมอนั่นมันก็เป็นคนเลวเหมือนกันต่อมาเฮคยองก็มานั่งดื่มจนเมาไม้เธอกุ้มใจมากเพราะไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาให้กับปาร์คจุนกิวเธอเมาจนทะเลาะกับลูกค้าในบาร์ด้วยและก็กลับไปที่ห้องก็เจอกับพระเอกที่มานั่งรออยู่หน้าห้องเธอคิดว่าพระเอกนั้นทะเลาะกับเมียเก่ามาและชวนพระเอกเข้าไปดื่มด้วยเฮคยองเริ่มทำท่าที่อ่อยพระเอกซึ่งมันก็ได้ผล แต่พระเอกก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเฮคยองนั้นเล่าถึงเรื่องของปาร์คจุนกิวเธอเล่าว่าเขามาขอเงินเธอสามสิบห้าล้านวอนซึ่งเธอก็ไม่รู้จะไปเอาจากไหนให้เขาพระเอกเลยเสนอว่าจะให้เงินเธอยืมเฮคยองก็เลยถามว่าทำไมพระเอกถึงทำแบบนี้ พระเอกก็เลยบอกว่าเพราะเขาชอบเธอ พระเอกยังได้เห็นรอยแผลเป็นของเฮคยองที่แขนด้วยทำให้รู้สึกสงสารเธอมาก เมื่อเฮคยองนั้นเปิดเสื้อของพระเอก เธอก็เห็นแผลเป็นของพระเอกเต็มตัวไปหมด ซึ่งเธอก็รู้ว่ารอยแผลนี้ไม่ใช่ฝีมือของปาร์คจุงกิล พระเอกก็เลยบอกว่า แผลเป็นทำให้รู้ว่าชีวิตของเรานั้นเคยผ่านอะไรมาบ้าง และเขาก็ไม่อยากจะจำหรอกว่ามันได้มายังไง เฮคยองร้องไห้แล้วก็พูดว่า ถ้าคนเรามีแผลเป็นเพิ่มขึ้นอีกสักแผล มันก็บ่งบอกความเลวร้ายของชีวิต พระเอกที่ได้เห็นเฮคยองร้องไห้ เขาก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจเธออย่างมาก จนสุดท้ายก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเธอ ในใจของพระเอกเริ่มสับสน ว่าเขารักเธอจริงๆหรือเปล่า หรือที่ทำทั้งหมดเพียงเพื่อหลอกใช้เธอกันแน่ และแม้ไม่อยากจะหลอก แต่เขาก็ต้องทำตามหน้าที่ ต่อมาพระเอกจึงได้โทรบอกหัวหน้าว่าให้ยืมเงินจากบริษัทเจ เพื่อจะหลอกให้เฮคยองนั้นเอาเงินไปให้ปาร์คจุงกิล พระเอกกลับมาหาเฮคยองและได้กินกับข้าวฝีมือเธอ พระเอกก็ชมว่ามันอร่อย เฮคยองเลยบอกว่าถ้าให้เงินปาร์คจุงกิลแล้วเธอจะไปจากเขา เธอไว้ใจพระเอกได้ไหม พระเอกบอกว่าถ้าให้เงินปาร์คจุนกิลแล้วก็ให้มาอยู่กับเขา เฮคยองดูเหมือนจะไม่เชื่อเลยถามพระเอกว่าคุณเป็นคนสับปรับหรือเปล่า พระเอกก็บอกว่าใช่ และเธอก็หัวเราะ แล้วก็พูดว่าเธอเองนั้นก็เป็นตัวแม่เรื่องการสับปรับเลยล่ะ พระเอกยังย้ำอีกว่าถ้าทิ้งปาร์คจุนกิลแล้วก็ให้มาอยู่กับเขา เฮคยองก็เลยถามว่าเอาจริงเหรอ พระเอกก็มองตาเธอ คนซื่อแบบเฮคยองนั้นแม้จะผ่านผู้ชายมามาก แต่เมื่อได้เห็นแววตาของพระเอกที่แสดงความจริงใจออกมา ก็เริ่มทำให้เธอเชื่อใจเขา ต่อมาพระเอกก็เอาเงินมาให้เฮคยอง เฮคยองก็บอกว่าพระเอกโกหกที่บอกว่าอยากอยู่กับเธอ พระเอกเลยบอกว่าไม่ต้องเชื่อเขาก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วเฮคยองก็เชื่อว่าพระเอกนั้นอยากอยู่กับเธอจริงๆ เมื่อเฮคยองนัดเอาเงินไปให้ปาร์คจุนกิล แต่แล้วก็ถูกตำรวจสกัดจับ ตามแผนที่พระเอกวางไว้ พวกตำรวจนั้นลงมาทุบรถของปาร์คจุนกิล เขาก็พยายามปกป้องเฮคยอง และเฮคยองนั้นเธอก็แสดงท่าทีออกมาว่าเธอไม่ได้หักหลังเขา ปาร์คจุนกิลก็เชื่อเธอ ปาร์คจุนกิลถูกตำรวจรวบตัวไว้ได้ ส่วนพระเอกนั้นเขานั่งรออยู่ในรถ เขาไม่มีหน้าลงไปเพราะอายแก่ใจที่ใช้วิธีนี้หลอกเฮคยอง เพื่อล่อปาร์คจุนกิลออกมา แต่แล้วปาร์คจุนกิลก็หลุดจากการจับกุมและต่อสู้กับตำรวจ ทำร้ายตำรวจจนได้รับบาดเจ็บ แม้ตำรวจหลายคนแต่ดูเหมือนว่าจะสู้แรงของปาร์คจุนกิลคนเดียวไม่ได้ พระเอกที่นั่งดูอยู่ก็ทนดูต่อไปไม่ได้ เขาลงจากรถพร้อมยิงปืนหนึ่งนัด และเล็งไปที่ปาร์คจุนกิล ปาร์คจุนกิลก็ไม่มีท่าทีว่ากลัวพระเอก เขาเดินเข้าหาพระเอก ทำให้พระเอกต้องยิงเขา แล้วปาร์คจุนกิลก็ล้มลงสิ้นใจตาย เฮคยองที่เห็นเหตุการณ์อยู่เธอเสียใจมาก เธอร้องไห้ต่อหน้าศพของปาร์คจุนกิล และไม่ทันจะได้ต่อว่าพระเอกก็โดนตำรวจพาตัวไปโรงพัก พระเอกเข้ามาสอบปากคำเฮคยองด้วยตัวเอง แต่ถามอะไรนั้นเธอก็ไม่ยอมตอบ ทั้งชื่อที่อยู่ แน่นอนว่าเฮคยองนั้นโกรธพระเอกมาก หลังจากปิดคดีนี้ได้ พระเอกก็ยังคงทำงานต่อไป โดยเฉพาะเวลาเจอคดีทำร้ายร่างกายผู้หญิง พระเอกมักจะเห็นอกเห็นใจผู้หญิงที่โดนทำร้ายมาก ต่อมาพระเอกก็ตามหาเฮคยอง เขาสืบจนรู้ว่าเธอไปทำงานใช้หนี้ให้พวกติดยา พระเอกก็ไปหาเธอหลายครั้ง แต่เธอก็ไม่ยอมพบเขา ต่อมาพระเอกก็ตามจับพวกเสพยาที่บังคับให้เฮคยองทำงานได้ แล้วเขาก็คุกเข่าเข้าไปหาเธอ แนะนำตัวว่าชื่อจงแจกร เขาขอโทษเธอและบอกว่าที่ทำไปทั้งหมดนั้น เพราะเขาเป็นตำรวจ คุณคือเมียมาเฟีย เขาไม่ได้หักหลัง แต่ต้องทำตามหน้าที่ เฮคยองที่โกรธมากก็ด่าพระเอกว่าไอ้สารเลว เมื่อพระเอกเดินออกไป เฮคยองก็เดินเข้าไปเอามีด แล้วทำทีเดินเข้าไปกอดพระเอก แล้วก็แทงเขา แต่พระเอกก็ไม่ได้โกรธหรือทำอะไรเฮคยอง ขณะที่รถพยาบาลผ่านมา พระเอกยังโบกมือให้รถพยาบาลผ่านไป เฮคยองที่เห็นแบบนั้น เธอก็เสียใจมากกับสิ่งที่เธอทำลงไป แล้วพระเอกก็เดินโซซัดโซเซ หอบร่างที่โดนแทง เดินต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่ขอความช่วยเหลือจากใคร แถมยังได้บ่นกับตัวเองว่าเวรจริงๆ แต่เขาก็ไม่นึกโกรธเฮคยองที่ทำแบบนี้กับเขา เพราะคิดว่าเขาควรชดใช้ให้กับเธอ แล้วหนังก็จบลง สรุปนะคะพระเอกก็ไม่ตายค่ะ ดูท่าทางจะตายยากซะด้วยจากรอยแผลเป็นเต็มตัว พระเอกคงผ่านอะไรมาเยอะ และที่เฮคยองทำแบบนี้กับเขา เขาก็คิดว่ามันสมควรแล้วที่ต้องชดใช้ให้กับเธอ ส่วนพระเอกนั้นจะรักเฮคยองจริงหรือเปล่า คิดว่าลึกๆแล้วเกิดความรู้สึกเห็นอกเห็นใจเธอจนกลายเป็นความรักที่อยากดูแล อยากให้เธอมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่เพราะเขาเองก็เป็นตำรวจต้องทำตามหน้าที่ จึงไม่อาจแสดงความรักกับเธอได้ ส่วนในมุมของเฮคยองนั้นจะให้เธอไปรักกับคนที่ฆ่าสามี เธอก็คงทำใจไม่ได้ค่ะ เป็นหนังเกาหลีที่ดราม่าสะเทือนอารมณ์มากๆค่ะ ใครชอบหนังแนวนี้นะคะ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ